กูถ่ายยังครับกูถ่ายครับอ้ยังนี่คือการขังลูคพี่คนเอโอเอโออ่ะหัวติดดีแต่เดี๋ยวผมออนตัวทิ้งไว้นะดูว่ามาเมื่อไหร่ไปเล่นคลิปเอาเอโอเดี๋ยวเอโอคือคือคืออย่ามาขังผมแล้วกันผมจะเอผมจะเอาตัวปล่อยตัวทิ้งไว้ตรงนี้แหละโอเคโอเคโอเคครับเสร็้อยแล้วเอโอดูพี่โชคดีพีชัยเดินไปทางไหนมาไม่กลับไม่กลับมาทำของเรา ไยปากไปเลยปากไปให้หน่อยโอเคเออลาก่อน Nada you. ใส่กุ่มสาดน้ำเด็กอใหม่เอาวดีมาแล้วเอาเอโอเอโออีกแล้วเอโอะโลหะคลิปได้แล้วแต่คลิปเป็นไรเรายังไม่ยังไม่ตดยังไม่นั้นเลยอ่ะไม่แซงแมทเหรอแมทผมยังไม่ได้หายเลยเนี่ยเป็นจั๊กอันนั้นก็เป็นจั๊กอ้าวเชี่ยสาดน้ำเด็เย่เวลากาดูแจ็คแอสเวลากาดูแจ็คแอดส ดีและอ่ะแล้วผมจะออกไงฮ่าฮู้แจ็คส์แต่ถ้าเป็นต่อทีเดียวเฉียดตื้มหมดเลยต้องกดปุ่มให้เป็นคนเดี๋ยวต้อให้หัวคอเนี่ยพี่จะรีบป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไปกุ้งไปกุ้งเหรอแต่คอต่อคอต่อคอไงคอต่อคนนี้เยอะอยู่อ้าวอีกครับจุ๊บเคปิดคลิปแล้ว